แต่ว่าภาพรวมแล้วก็คือดีมากๆค่ะ ใน ที่อยู่ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณพี่ไก่มากนะคะ
ขอบคุณนะคะ
นี่สังเกตอยู่ในวงล้อมอย่างนี้กล้าพูดว่าไม่ดีเหรอ
ท่านต่อไปค่ะ
ต่อไปค่ะ
คุณพัชราสิริ
ได้ข่าวว่าอยู่ที่นี่มา 20 ปีแล้วเหรอคะ
อะไร
อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
20ได้ไงอายุยังไม่ถึง20เลย
หมายถึงอายุที่เหลือหรือเปล่าครับ
พี่นุ่นคะทำงานมากี่ปีแล้วคะพี่
12
เอาเรื่องจริงค่ะ
12 ปี
12
อ๋อ เป็นยังไงบ้างคะอยู่มา 12 ปี เป็นแม่เฒ่าที่นี่เลยใช่ไหมคะ รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกแก่ที่สุดในนี้แล้วคะหรือว่ายังไง
สำนักประธาน เป็นสำนักที่มีผู้บริหารที่ดีที่สุดใจดีที่สุด มีหัวหน้าที่ดีที่สุด
อ้าวก็พี่นุ่น
น่ารักที่สุด
ก็พี่นุ่นยังไม่เข้าไปทำงานที่ไหนเลย
ไม่แต่จะบอกว่าสำนักประธานเนี่ยโตได้เพราะนุ่นนะ ใช่ไหมเติบโตจนทุกวันเนี่ยเพราะว่าอยู่กันตั้งแต่ วาระเริ่มต้นเลยอ่ะ
มาอยู่ตั้งแต่แบบเพิ่งมีสำนักประธานได้ประมาณเดือนนึง
ตั้งไข่ ใช่
ค่ะถ้าสมมติว่าคุณหนูเคยได้ยินคำกล่าวว่า รากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษานะคะ
มั่นคงมั่นคง
รากฐานของชีวิตคือการศึกษาแต่รากแก้วของสำนักประธานศาลฎีกาคือคุณพัชราศิริค่ะ
คือพัฒนาค่ะ
เดี๋ยวพี่นุ่น พี่นุ่นจะย้ายไปไหนคะพี่นุ่นจะย้ายไปไหน12 ปีที่ผ่านมาแล้วพี่นุ่นจะย้ายไปไหนคะ
ไปสำนักระงับค่ะ
ไปสำนักระงับนะคะ
ยังไงอย่าลืมสำนักประธานนะคะ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้สำนักประธานมาก็คือรุ่นบุกเบิกเลยรุ่นแรกๆ
ใช่ค่ะ
มีพี่วิก็บุกเบิกเหมือนกัน
อ๋อ
ว่าฉันก็ว่าพี่วิเหรอวะ อีเงาะด้วย
ก็ไม่รู้แก่สุดไง
ถ้าเขาเอาอาวุโสในการทำงานพี่นุ่นได้เป็นผออะ
ชอบ
เยอะสุด
เออจบแล้วจบแล้ว
เดี๋ยวพี่นุ่นฝากบอกอะไรอีกนิดนึงไหมคะ
ก็ สำนักประธานเหมือนบ้านนะคะอยู่ มา
แม่กินนมสิ
ทำงานทุกวันเนี่ยก็รู้สึกแบบเหมือนมาบ้านหลังที่สอง ก็รักสำนักประธานแต่ว่า
เพราะฉะนั้นต้องไปหาบ้านหลังที่หนึ่ง
พูดอะไรอ่ะน่าเกลียด
เวลาเที่ยงก็เมื่อไหร่จะได้กลับบ้านนะ
นอนตอนเที่ยงตลอดอ๋อเป็นบ้านนี่เองนอนตอนเที่ยงก็เหมือนอยู่บ้าน ก็ ถึงแม้ว่าออกไปแล้วแต่ว่าถ้าใครถามว่าแบบ เธอมาจากไหนจะตอบทุกคนว่าฉันมาจากสำนักประธาน
โอ้
เป็นไงล่ะ ซื้อน้ำตาไหลทีเดียว
ข้ามไปเลย
ขอเชิญคุณนพรัตน์
ข้ามไป
ต่อไปพี่ติ๊กค่ะนพรัตน์ค่ะนิตยวงศ์
พี่
เอาพี่พีก่อนค่ะ
ข้ามไปเลยข้าม
ลำดับความสวยค่ะพี่พีก่อนเลยค่ะ
พี่เป็นน้องนะกระบวนนะคะ เป็นไงคะพี่พีนี่จะย้ายไปอยู่สมุยทำผมหยิก
หลอกล่อฝรั่งค่ะ
ไม่ใช่
ได้ค่ะ
รับเกลียวคืนรับเกลียวคืน
อยู่สำนักประธานมากี่ปีไม่เคยทำผมไม่เคยแต่งหน้าค่ะจะย้าย
แต่จะไปนู่นเธอไปทำผมแต่งหน้า
โอ้ไม่ได้ค่ะ
แต่น้องวันนี้น้องก็ ติดขนตานะคะวันนี้
ไม่ทราบว่าใครแต่งหน้าให้คุณปุ้ยคะคุณจะสวยมากเลยอะ
โอเคแค่นี้สวัสดีค่ะ
พี่เดี๋ยวก่อน พี่อาค่ะ
ฮะ
อยู่สำนักประธานมากี่ปีคะ
สี่มั้ง
โอ้โห เยอะเนาะ
สี่เองเหรอ
สี่เองเหรอคะ
ห้าก็ได้เอา
ดูจากหน้าตาลูก
แต่น่ารักเกินสี่ไปไกลนะครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะอยู่สำนักประธาน
รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงคะ
เป็นบ้านที่อบอุ่นค่ะ
ค่ะเป็นบ้านที่อบอุ่นเนาะ
เปิดแอร์เย็นทุกวันเลยค่ะ
ปิดแอร์พี่ไปเดินปิดแอร์ทุกวันเลย
ปิดแอร์ประจำเลย
เดินไปปิดแอร์ตลอด
นี่พี่พีได้อยู่สมุยนะคะได้เป็นหัวหน้านะคะเป็นหัวหน้าพี
หัวหน้าพี่เหรอคะ
หัวหน้าพีเห็นอย่างนี้เป็นเจ้าคนนายคนละ นี่ เนาะพี่พีก็รู้สึกว่าสำนักงานเป็นบ้านที่อบอุ่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนประสานบอกว่า
อยู่นานๆนะคะน้องอยู่นานๆนะคะอยู่นานๆไม่ต้องไปไหนอยู่นาน
ถ้า ส่วนประสานบอกว่าถ้าสมมติว่าครีมกันแดดมีเป็นแคปซูลอัดเม็ดนะคะก็จะทำให้พี่พีไปทานที่สมุยค่ะ
เหรอคะคงไม่ช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะก็คงไม่ช่วยอะค่ะ
ๆโอ้ย ค่ะขาวค่ะขาวคู่เลยค่ะ
ก็ขอบคุณพี่พีมากนะคะสำหรับ การ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าวพี่ก่อนมาไง
พวกแกสองคนคุยกันตลอดเลย
อ้าวไป
โอเคนะ
เชิญท่านต่อไปเลยค่ะพี่ติ้ง
เมื่อกี้เราเรียกชื่อไปแล้วเราไม่ต้องเรียกแล้วค่ะ เรียกไปแล้ว
จากส่วนกิจการใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะพี่ติ้งทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วคะพี่ติ้ง
4 ปีกว่าค่ะ
โอ้แล้วที่จะย้ายนี่ย้ายไปที่ไหนคะพี่ติ้ง
อุทธรภาค 3ค่ะโคราช
อ๋อ
เนื้อคู่
ย้ายกลับ
พี่ติ้งย้ายไปหาเนื้อคู่ สโลแกนย้ายตามหาหัวใจ
งั้นคงจะย้ายไปติดอยู่ห้องตรงหลังเลยค่ะ
หาไม่เจอ
แล้วพี่ติ้งมีอะไรอยากจะบอกบุคลากรแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยกันไหมคะทำงานกันมาร่วมกันตั้ง4 ปี
ก็ทำงานก็โอเค ทุกอย่างโอเค งานภายนอกท่านบอกว่า คือถ้าเราอยู่ กับท่านประธาน 4 สมัย 5 สมัย เราต้องเปลี่ยน เราต้องย้ายออก เพื่อไปเอาประสบการณ์ใหม่ที่อื่น เราจะได้มีประสบการณ์เพิ่มขึ้น
ค่ะ
อย่างนี้เจ๊ก็ว่าปูเสก
ได้
ตามไป
นี่ไม่คุยกับเองเหรอคะ
พี่นุ่นด้วย
ย้ายเกิน4 สมัย ตอนนี้ครบแล้วเหรอคะ4 สมัยครบแล้ว
อย่าลืมเจอเนื้อคู่นะอย่าลืมนะคะอย่าลืมบอกสำนักประธานด้วยแจกการ์ดด้วย
แจกการ์ดเลยนะพี่ การ์ดต้องมาทุกท่านแน่นอน
เจอแล้วจะกลับมาเจอเนื้อคู่แล้วจะกลับมาสำนักประธาน
ท่านสำหรับตำแหน่งหน้าที่ของพี่ก็นับว่าเป็นตำแหน่งที่รู้สึกดีนะคะ ประทับใจหลาย ๆ เรื่องนะคะแบบพี่รู้สึกได้ทำงานในพิธีการในรั้วในวังใช่ไหมคะ
มีแบบผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เอาคนนี้ไปแทนกัน
ไม่ใช่
อย่าลืมนะคะอย่าลืม
ส่วนสูงไม่ถึง
ส่วนสูง
โอเคค่ะขอบคุณพี่ปิ้งมากนะคะ แล้วก็ขอบคุณแทนเพื่อนร่วมงานทุกท่านด้วยนะคะค่ะ และลำดับต่อไปนะคะเป็นคนพิเศษนะคะ
ใช่ใช่ใช่ได้ข่าวว่าคนนี้สวยที่สุดในสำนักประธาน
มากค่ะ
โอ้อยากเห็น
เต้นเก่งที่สุด
เต้นเก่ง
ยังไม่ได้เรียก เป็นยังไงบ้างคะคนนี้ เป็นยังไงบ้างคะ
คนนี้ก็ไป ทำผมมาใหม่เหมือนกัน
ทรงอะไรอะคะ
เพื่อนเพื่อนร่วมงาน แกชอบมโนตัวเองว่าเป็นใบเตยค่ะแต่เพื่อนร่วมงานเรียกว่า
ใช่นะระยอง
ใบหนาดค่ะ
ไม่นานอาสยอง
ขอเรียนเชิญใบหนาดอาสยองค่ะ
ใช่ เข้า ยินดี พี่นก
ค่ะ
พี่นกทำงานที่นี่มากี่ปีแล้วอะคะ
20 ปี
คือทำมา2 ปีเหมือนกับ20 ปี
ตายแล้วซาบซึ้งใช่ไหมคะ
คนย้ายออกทีไรจะเข้าแอดมิดศิริราชตลอด
คือกลัว
ปั๊มหัวใจให้น้ำ
เหรอคะกลัวว่าจะได้ย้ายอยากอยู่ที่นี่
เป็นยังไงบ้างคะนิยายรู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้โหมันรู้สึกแบบ แน่นอกใช่ไหมคะแต่นกนี่แน่นพุงแน่นทุกอย่าง
ตัวเองเธอดี
นายนั่นพูดเลยนะคะเต้นเต้น ถ้าพี่นกไปนี่สีสันของสมรทานจะ
ใช่ใช่ใช่จะไม่มีสีสันของรับประทานไหนๆก็จะไปแล้วจัดนิดนึงได้ไหม
ไม่ต้องห่วงค่ะ
จัดนิดนึงเต้น
คะ
พี่เกิดที่นี่พี่ก็จะไปเกิดที่อื่น
ให้เพื่อนดูหน่อย
พี่นกคิดว่าจะได้เกิดเหรอคะ
เกิดค่ะพี่ไม่ตาย คือมาทำงานที่นี่ไม่ต้องถามพี่นะคะพี่ตอบเอง เดี๋ยวพี่พูดน้อยเดี๋ยวมารวบรัดตัดตอนพี่นะคะพี่ไม่อยากจะพูดเยอะมากมาทำงานที่นี่พี่รู้สึกว่าแบบดีค่ะแบบเป็นทำงานเป็นทีม แล้วก็ได้อย่างเพื่อนร่วมงานก็ดีอย่างเจเนี่ย ก็จะช่วยตลอดเลยเราก็จะได้กลับบ้าน ประธานถามบอกว่าเอ้ามาเสาร์อาทิตย์นี้เธอไม่ไปทำงานอ๋อเจไปเอ้าทำไมเธอไม่ไปล่ะบอกฉันมีวิธีการของฉัน ก็ ทำงานที่นี่ก็คือเป็นงานที่ มีเกียรติมากๆแล้วก็แบบได้รับใช้ท่านก็รู้สึกแบบ ประทับใจค่ะแต่ว่าบางทีด้วยแบบเราเป็นคนที่เฮฮาหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้การทำงานบางทีก็มีติดขัดบ้างนะคะบางทีก็แอบหัวเราะคนเดียวเหมือนกัน ท่านเนี่ยไม่รู้คนอื่นก็หัวเราะพี่น้องอะคะพี่ไม่รู้เหมือนกันคือบางทีไปพี่ก็ต้องอุ๊ย บางทีไปอะไรที่มันแบบดีๆเราก็แบบเราเป็นคนต่างจังหวัดนะคะ
เนี่ยนกไม่น่าย้ายเลยพอคราวนี้ท่านเช้งมาแล้วเนี่ยไม่ต้องแอบหัวเราะคนเดียว
เดี๋ยวท่านก็จะได้ไปตรวจราชการของเราเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
คือแอบบ่นกับหนูตลอดเลยเขา
มีท่านชิงหล่อจังเลย
อยากจะไปจริงเหรอ คือบ่นกับหนูตลอดเลย
นี่
แต่ตอนท่านชินมาแกก็บอกอย่างนี้นะ
ของ ไม่ได้
ตอนท่านชินมาแกก็บอกอย่างนี้
ของใหม่จะมาของเก่าได้ไง
พี่ใหม่มาหอ
ดีใจว่าเราที่ท่านเช้งกันมาอุ้ยวันนี้ดูสวยจังเลยโอ้ย เจ วันนี้พี่จะไม่แสดงอะไรหรอกนะเพราะว่าท่านเช้งหล่อพี่จะไม่ แต่ด้วยความที่เป็นคนแบบนี้มันก็เก็บไม่ได้
นี่ดีนะท่านโตไม่อยู่นะท่านโตไม่อยู่นี่ฟังประโยคนี้ไม่ได้
นกมีเหตุการณ์อะไรประทับใจบ้างไหมคะ
โอ้พี่ประทับใจมากคือตอนนั้นที่พี่จำได้ที่ท่านประธานคนเก่าค่ะมาตึกเนี้ยค่ะตอนนั้นสร้างใหม่แล้วตึกก็มืดมากอะค่ะท่านก็วันนั้นก็คือ รู้สึกว่าตอนนั้นพี่ปุ๋ยเพิ่งย้ายอะค่ะแล้วบอกว่าให้นกเนี่ยไปสวดล่วงหน้าเพื่อจะนำท่านนะคะ ขึ้นไปยังชั้น 9ค่ะ พอท่านลงมาค่ะหนูก็นำหน้าอุ้ยทำไมเดี๋ยวสั่นไปไหน เดี๋ยวก็สั่น ทางคนก่อนท่านก็เงียบมากสั่นเดินไปมืดไปหมดเลยค่ะไม่มีทางออกเลยว่าตรงไหนว่าท่านจะไปยังไงท่านหยุดเดินมาท่านก็เปิดประตูก็ ท่านก็เดินตามหนูค่ะ ท่านก็ไปทำท่านตามบอกว่าไอ้นกไปทำอะไรวะ แล้วมีอยู่ครั้งนึงไปกับเจค่ะตรงนั้นนะท่านไปดูศาลทรัพย์สินนะคะ หนูก็พาเดินไปเดินไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งเจทางตันท่านบอกเออทางตัน ท่านไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติค่ะท่านก็ตรวจเสร็จเพราะท่านตอนนั้นท่านจะเป็นผอ.อาวุโสท่านก็ตรวจเสร็จทีนี้ด้วยความที่หนูหิวค่ะก็ดูว่าท่านจะเสร็จตอนไหนอะไรเงี้ยท่านก็ทานมาม่าแล้วทีนี้หนูก็หิวมาม่าค่ะ หนูก็เอาน้ำร้อนเสร็จก็ เต็มปากเลยค่ะท่านเออทาน ทีนี้ขึ้นไปในลิฟต์อย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะแบบเด็กต่างจังหวัดนะคะถือข้าวเหนียวห่อนึงปิ้งหมูห่อนึง แล้วก็ขึ้นลิฟต์กินมันก็ออกสิคะทีนี้ ท่านนี่บอกว่าซาลาเปาเหรอ นึกในใจว่ามันมากกว่านั้นค่ะมันเป็นหมูปิ้งสูตรพิเศษ บางที ตอนนั้นนะคะคือไปตรวจราชการกับท่านมนัสนะคะ ก็คือหนูได้รับหน้าที่ให้ไปกับท่านมนัสทุกภาคสองก็คือไปหมดแล้วท่านก็บอกว่า
นั่งก่อนไหมคะนั่งก่อนไหมคะ
ให้หนูน่ะไปซื้อผ้าเย็นหนูก็ไปซื้อผ้าเย็นซื้อน้ำซื้ออะไรมาค่ะหนูก็สังเกตในผ้าเย็นนะคะจะเป็นรูปมือเด็กอะค่ะแล้วท่านมนัสบอกว่าเนี่ยผมชอบมากเลยนะเนี่ยลงรถท่านก็จะเช็ดหน้าท่านแต่หน้าท่านแดงมากเลยค่ะสักพักนี้มันยี่ห้ออะไรหนูก็มานั่งดู ที่เช็ดตัวเด็ก เขาไปดู พ่อจะทำไงดีทีนี้แสดงว่าท่านรู้อยู่มั้งคะท่านก็โอ้ท่านบอกเนี่ย พี่อะไรพี่พาสุเนี่ยท่านชมนกนะว่านกเนี่ย รู้จักซื้อผ้าเย็นสูตรอะไรอย่างเงี้ยท่านชมโอ้พี่จริงเหรอนก เยอะค่ะท่านจะพูดเรื่องเยอะมากเยอะมาก
โอ้เยอะมากเลย
ใช่ใช่ถ้าเกิดจะพูด2 วันหมดไหมคะ
แล้วมีไปกับพี่
เอายัง
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้าย
เอาไปค่ะต้อง
พี่ปูค่ะโรงแรมตรงนั้นที่ภูเก็ตใช่ไหมมันหรูมากเลยนะพี่ปูเนาะนกก็อุ้ยพี่ไปนกปวดฉี่ปวดฉี่คือหน้าต่างนี่จะเป็นแบบเป็นวิวข้างนอกเลยค่ะแบบแล้วก็จะมีเตียงนอนค่ะนกก็รีบรุดเข้าไปในห้องน้ำพี่ปูก็เดินอ้อมไปเสร็จปุ๊บนกก็นั่งเลยค่ะเจ้าโคกทำอะไรคะชี้ค่ะหันไปเอ้าทำไมพี่ปูมาอยู่ตรงนี้ เฮ้ยเอ้าพี่ปู ทำไมเป็นแบบนี้ไอ้นกไม่มาแก พี่นั่นแหละบ้ามายืนดูหนูอยู่ได้
โอ้โห
โอ้ยหัวเราะกันจนแบบว่า
ดีอะค่ะดี
เป็นเรื่อง
ใช
สนุก
ราวที่สนุกสนานมากนะคะพี่นกสำหรับตำแหน่งที่ทำงานใกล้ชิดท่านประมุขฝ่ายตุลาการนะคะ
่ แล้วพี่นกไปอยู่ที่โน่นนี่พี่นกอยู่ส่วนไหน
เขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะเพื่อนบอกว่าหนูนะอยู่ส่วนนกนะอยู่ส่วนช่วยพิจารณาคดีแต่ทีนี้ชำนาญการนะคือเขาไม่มีเขาเลยบอกว่าให้หนูนะเหมือนแบบไปนั่งพักผ่อนตรงนั้นก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกว่าเพื่อนก็คือสนิทกันเขาโทรว่านี่เธอถ้าเธอมาเนี่ยเธอต้องทำแข็งๆนะจะมาทำแบบอย่างนั้นไม่ได้นะแข็งนกก็ซ้อมอยู่2 วันแข็งๆทำยังไงแข็งๆนกก็เดินไปบ้านก็แข็งๆเดินกลับบ้านก็แข็งๆสรุปนกทำไม่ได้หรอกค่ะนกเป็นยังไงก็ให้นกเป็นอย่างนั้นเถอะ
เอ
เป็นตัวของตัว
อยู่ตำแหน่งนี้
อใช
เองใช่ไหม่คะ
ค่ะ มีอะไรจะฝากถึงทุกคนไหมคะมีอ๋องั้นอย่ามีเลยดีกว่า
นกเคยคิดนะคะว่าเอ๊ะทำไมนกถึงไม่ได้ย้ายสักทีตอนนี้นกรู้แล้วล่ะค่ะ นกรอค่ะ
ก็ได้ย้ายแล้วนี่
นกรอท่านพงเดช
อ๋อ
ถ้าท่านพงเดชไม่ได้มานกคงไม่ได้ไปอะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณพี่นกมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ๆทั้ง5ท่านด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ หลังจากนี้ก็เชิญทุกท่านนะคะร่วม
เชิญรับประทานอาหารเชิญ
โต๊ะรับประทานอาหารค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้ก็มีการจับของรางวัล
ค่ะเป็นของรางวัลพรีเมียมจากท่านโตแล้วก็ปูนอินซีนะคะ
ของจากท่านโตค่ะ ไม่ตอบไป